สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงนะคะ ดวงดีราศีพฤษภนะคะ ดวงของชาวพฤษภในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเริ่มด้วยเรื่องดีๆของคุณก่อนเลยนะคะข่าวดีหรือเรื่องดีๆของคุณนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะจะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าไพ่สามใบนี้นะคะ บอกเลยว่าเดือนนี้นะคะอ่ะถ้าไพ่แบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะไพ่ใบนี้ด้านดีของมันก็คือคำพูดคำจาของคุณจะมีความเด็ดขาดมากขึ้นนะคะ การสื่อสารอะไรพูดรอบเดียวได้ผลนะคะ ถ้าคุณจะสั่งงานลูกน้องหรือจะกำราบ บรรดาบริวารนะคะ หรือว่าเด็กดื้อๆคำเดียวของคุณได้ผลทั้งนั้นนะคะ บางคนนะคะถ้ามีเรื่องของการติดพันเกี่ยวกับเรื่องของคดีความอะไรใดๆ เดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่เรียกว่าสิ้นสุดคดีความนะคะ คุณจะสามารถเรียกว่าได้ว่าชนะเลยก็ว่าได้หลังจากที่ยืดเยื้ออะไรใดๆอ่ะมานานแล้วนะคะ แล้วคุณจะมีกำลังใจนะคะในการออกไปใช้ชีวิตหาเงินหาทอง ใช้เวลาของตัวเองต่างๆเนี่ยได้มากขึ้นแน่นอนนะคะ ได้รับความเป็นธรรมในหลายๆเรื่องด้วยนะคะ เช่นบางเรื่องคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรขึ้นลงขึ้นศาลหรอก แต่ว่าสมมุติว่าถ้ามีเรื่องของข้อพิพาทภายในออฟฟิศภายในที่ทำงาน แล้วเจ้านายคุณหรือผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยจะต้องลงมาเคลียร์ให้นะคะไพ่ใบนี้บอกเลยนะคะว่าคุณจะได้รับความเป็นธรรมนะคะ ตามตามเหตุตามผลเนี่ยชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไพ่ใบนี้นะคะ ใครที่ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ มองว่าจะเริ่มดีขึ้นนะคะ อาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ามองว่าคุณจะสามารถอ่ะกอบกู้สุขภาพตัวเองอะไรขึ้นมานะคะ เริ่มมีเรี่ยวมีแรงในการนะออกไปออกกำลังกายออกไปเดินเหินนะคะ อะไรได้มากขึ้นทำอะไรได้ถนัดถนีมากขึ้นนะคะมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เริ่มเริ่มดีขึ้นเนาะโปรเจกต์ต่างๆที่คุณกำลังรอคอยกำลังคาดหวังไว้ ก็จะมีโอกาสสำเร็จสูงแบบช้าๆนะ ใครกำลังรอในเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะ หรือรอเอกสารที่มันอาจจะเป็นเอกสารอะไรที่มันเป็นทางการ เอกสารแบบขอแค่ฉบับเดียวขอลายเซ็นอันเดียวเนี้ยนะคะ แล้วมันสตาร์ทได้เลยหรือว่ามันแบบจัดการมันจบปัญหาได้เลยอะไรเงี้ย เดือนนี้คุณจะได้รับมันนะคะ ชัวร์นะอ่า โอเค ข่าวดีของคุณคือประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องอื่นๆกันบ้างนะคะ ชาวพฤษภ ไพ่ประจำตัวคุณคุณได้ไพ่ The World นะคะ ไพ่ใบนี้ชาวพฤษภมีแนวโน้มว่าคุณน่าจะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ กับคนไกลกับต่างชาตินะ หรือว่าบางคนอาจจะมีเรื่องของการวางแผนไปต่างประเทศนะคะ วางแผนเดินทางไปเรียนต่อนะคะ หรือมีเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนสาขาอาชีพนะคะ หรือว่าเปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ เปลี่ยนจากที่ปักหลักหนึ่งไปเป็นอีกที่หนึ่งนะคะนะย้ายประเทศไปเลยแบบนี้ก็ได้เช่นกันจะอยู่ในหัวคุณเลยนะ ช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการเงินนะคะ King of Cups นะคะอ่ะไพ่การเงินนะคะไม่ดีไม่เสียนะคะ จะใช้อะไรต่ออะไรต่างๆเนี้ยคุณจะมีความรอบคอบในการใช้จ่ายเงินทองมากขึ้นแต่ถ้าอะไรที่ใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือความสวยความงามคุณเปย์เต็มที่นะเพราะว่าคุณรักคนของคุณมากๆนะคะอ่ะแต่ถามว่ามันมันจะติดปัญหาติดขัดอะไรไหมด้านการเงินอาจารย์มองว่าไม่มีนะการเงินค่อนข้างโอเคนะบางคนอาจจะมีเรื่องของเงินทองที่มันไหลเข้าอืดๆช้าๆอยู่บ้างนะคะแต่ใดๆก็ดีเนี่ยยังไงเงินก้อนนั้นก็จะยังเป็นของคุณอยู่ดีนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านการเรียนนะคะค่าใช้จ่ายด้านที่ปรึกษานะหาหมอเก่งๆหาจิตแพทย์หรือว่าบางคนก็อาจจะเสียเงินดูดวงเยอะนิดนึงเหมือนคล้ายๆคุณอยากได้ที่พึ่งอยากได้คนแนะนำชี้ทางนะคะในการแบบอ่ะนำทางชีวิตว่าฉันจะเอายังไงอะไรยังไงดีหรือว่าความรักจะเป็นอะไรยังไงดีนะคะ ต่อมาไพ่ในภพสหัสชานะคะคุณได้ไพ่เก้าดาบนะคะเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างมักจะนำเรื่องปวดหัวมาให้นะคะก็ ดังนั้นเนี่ยเดือนเมษายนเนี่ยเก็บตัวอยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวของเราเองไว้บ้างก็ดีนะคะถ้ารู้สึกว่าสายบางสายเพื่อนบางคนชักจะเอาปัญหามาถมใส่เราเนี่ยเยอะเกินไปละบางทีคุณก็หลีกเลี่ยงไว้บ้างก็ได้นะยังไงยังไงคนเรามันก็ต้องเซฟตัวเองก่อนนะคะช่วงนี้การเดินทางหรือว่าประเด็นเกี่ยวเรื่องของยานพาหนะรถลานะคะอาจจะนำเรื่องปวดหัวบางอย่างมาให้คุณใครที่ต้องไปค้างแรมนอกบ้านเนาะไปนอนโรงแรมไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันบรรยากาศมันแปลกๆมันนอนไม่ค่อยหลับหรือว่าเอ๊ะมันมีกุ๊กกูหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะคะช่วงนี้ด้วยพกพระไปเยอะๆก็แล้วกันถ้ากลัวนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะคุณได้ไพ่สองถ้วยเนาะในครอบครัววงศาคณาญาติหรือว่านามสกุลใกล้เคียงญาติญาติพี่น้องในซอยเดียวกันในหมู่บ้านเดียวกันน่าจะมีข่าวงานมงคลเข้ามานะคะมีงานมั่นงานแต่งนะคะหรือว่าบางคนนะอาอาจจะยังไม่มีงานหรอกแต่ว่ามีการพาคู่รักพาแฟนมาทำความรู้จักกับครอบครัวก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่พาแฟนมาเปิดตัวนะ Grand Opening เลยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ บรรยากาศภายในบ้านโอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะการพูดคุยเจรจาเรื่องภายในครอบครัวก็น่าจะสำเร็จด้วยดีนะคะ ต่อมาไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ไพ่ The Judgment นะคะคุณน่าจะมีข่าวสำคัญเกี่ยวกับลูกหลานบริวารเนาะใครที่ส่งลูกส่งหลานเรียนก็อาจจะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของแม่หนูได้จดหมายตอบรับจากมหาลัยอะไรอย่างนี้หนูได้แบบได้โควต้าแล้วอะไรแล้วนะคะเป็นข่าวที่เรียกว่า ได้ยินมาก็น่าจะเปลี่ยนชีวิตลูกคุณหลานคุณไปอีกแบบเลยบางคนก็เรียนจบแล้วก็ได้แบบสมัครงานนะหรือว่ามีเรื่องของการถูกเรียกไปบรรจุตำแหน่งนู้นนั่นนี่โน้นนะคะคุณก็น่าจะพลอยดีใจอะไรต่างๆไปกับเขาด้วยนะคะ ลูกหลานใครไกลบ้านหรือว่าถ้าหากว่ามีคุณเคยมีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคนอายุน้อยกว่านะคะแล้วเขาหายหายไปเดือนเมษายนจะมีการติดต่อกลับมานะคะะคุณถ้าคุณดีลกับเด็กคนอายุน้อยกว่าไว้แล้วเขาหายหายเนี่ยเดือนนี้นะคะคุณรอสายเขาได้เลยนะคะ ต่อมาไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่ The Hierophant นะคะบางทีชาวราศีพฤษภเดือนนี้อาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือเป็นเจ้านายของคุณก็ได้เช่นกันนะคะหรือบางคนนะสงกรานต์กล่าวกะว่าจะไปทำบุญที่วัดสักหน่อยเอ๊ะทำไมพระรูปนี้แปลกๆกับเราหรือว่าบางทีขวางขวางเราแปลกๆนะคะอ่ะจะมีประมาณนี้แหละนะคะ ต่อมาเรื่องของความรักคุณได้ไพ่เจ็ดดาบนะคะความรักเจ็ดดาบคนโสดนะคะคุณระวังไว้นิดนึงว่าเดือนนี้นะคะคุณอาจจะมีคนมีครอบครัวแล้วหรือว่าคนที่มีแฟนแล้วนะคะมีคนอื่นอยู่แล้วเนี่ยคะแอบแอบแฟนแอบแอบคู่ของเขาอะมาต้อต้อเราได้นะคนที่มีคนคุยคุยนะคะดูเหมือนความสัมพันธ์นี้ก็ยังไม่ได้มีชื่อเรียกที่ชัดเจนสักเท่าไหร่หรือว่าเขายังไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้บางคนนะคะเขาคุยหลายคนเขาอาจจะมีคนเก่าอยู่คาราคาซังไหมนะคะหรือว่าอาจจะแบบอุ้ยคุยหวานไปเรื่อยๆเยอะๆหลายคนอะไรเงี้ยดังนั้นกับคุณเขาก็จะยังไม่ตัดสินใจนะคะแต่ถามว่าจะทิ้งใครไหมอะไรไหมไม่เขารวบไว้หมดเลยเพื่อให้โอกาสตัวเองนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะเจ็ดดาบคุณสังเกตแฟนตัวเองนิดนึงเนาะใช้จ่ายเงินทองนะคะไปกับอะไรที่มันไม่เข้าท่าหรือเปล่าแอบไปเปย์แอบไปจ่ายเงินซื้ออะไรไหมแปลกๆไหมนะคะหรือว่าเอ๊ะเอาไปเอาใจเอาเงินไปเปย์ให้ใครไหมนะคะหรือว่าช่วงนี้เขาเขาทำไมแต่งตัวสวยหล่อผิดปกติแอบแอบดูพฤติกรรมเขานิดนึงเพราะว่าเจ็ดดาบมันเป็นไพ่ของการทำอะไรแบบไม่เปิดเผยอะทำอะไรลับๆล่อๆนะคะสืบนิดนึงก็ดีนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพมรณะนะคะคุณได้ไพ่ Page of Cups นะคะอ่าสุขภาพร่างกายนะอาจจะเป็นหวัดนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของเอ่อทางเดินหายใจนิดหน่อยนะคะไอมีน้ำมูกไหลนิดนึงนะคะแล้วก็บางคนที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดระบบโลหิตอะไรต่างๆเนี้ยเดือนนี้นะคะอาจจะมีอาการแบบคล้ายๆมึนๆวิงเวียนศีรษะขึ้นมาได้นะคะ ถ้า ไปทานอาหารพวกแบบสัตว์น้ำนอกบ้านเนาะกุ้งหอยปูปลาอะไรนอกบ้านระวังแพ้ได้ด้วยนะระวังแพ้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะคุณได้ไพ่สามดาบสอดคล้องกับไพ่ในภพอรินะคะที่ได้ไพ่ The Hierophant เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายไม่ค่อยโอเคนัก บางคนอาจจะมีเรื่องอะปะทะคารมปะทะฝีปากอะไรกันบางอย่างกับเจ้านายกับผู้ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ หรือว่าบางคนหนูไม่ได้มีอะไรกับเขาหรอกค่ะ แต่ว่าเขาด่าหนูแรงมาก แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ฮึบฮึบไว้ฮึบฮึบไว้อย่าต่อปากต่อคำเยอะ ยิ่งโดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราต้องพึ่งเขา หรือถ้าเราเป็นลูกน้องเขาเนี่ยเราเราเป็นลูกน้องเขาเราเถียงเขาหรือเขาเราด่ากลับเขาอะเออสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือเขาจะหมายหัวเราแล้วเขาคือเขาอาจจะเอาเราออกได้นะคะ ถ้าถ้าคุณพร้อมที่จะออก อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็แล้วแต่คุณนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่พร้อม safe safe ตำแหน่ง safe safe เก้าอี้ของตัวเองเอาไว้จะดีกว่านะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ คุณได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณจะมีโอกาสเรื่องของการมีตัวเลือกด้านการงานเข้ามานะคะ อาจจะถูกนะมีการเรียกว่าทาบทามนะคะ ให้ไปรับตำแหน่งเนาะหรือว่าลองเรียกมาสัมภาษณ์ดูดูซิว่าจะเหมาะไหมอะไรไหม ซึ่งมีหลายบริษัทหรือว่าหลายที่ให้ความสนใจกับคุณมากเลยทีเดียว แต่โดยทั่วไปนะคะ เรื่องของการงานอาจารย์มองว่าค่อนข้างโอเคนะคะ อืดๆเฉยๆไปบ้างนิดหน่อยเนาะแต่ว่าเหมือนงานเก่างานอะไรต่างๆที่คุณสะสางไว้คุณทำเอาไว้เนี่ยมันเยอะพอสมควรแล้วนะคะ เดือนนี้งานคุณก็เลยแบบมา flow flow ของคุณไปได้นะคะ ระวังการติดต่อสื่อสารนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการงานกับคนประเภทที่แบบ เขาจะมีความ proud ในตัวเองสูงๆมากๆนะคะ หรือว่ามีความมั่นหน้าสูงๆมั่นใจสูงๆเอาใจยากดิวด้วยก็ยากไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอานะคะเนี่ยถ้าคุณดิวกับลูกค้าคุณจะเจอประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะ คุณได้ไพ่ Page of Swords นะคะ เรื่องของโชคลาภราศีพฤษภนะ ถ้าดูโชคลาภอันนี้ใช่ไหมโชคลาภให้คุณไปตามเลขเก่าๆนะคะ เลขเก่าๆที่คุณเคยเล่นเคยตามหรือว่าเคยถูกมาแล้วเนี่ยให้ซื้อซ้ำอีกนะคะอ่าหรือว่าเลขประจำตัวของคุณก็ได้เลขแบบเลขนำโชคของคุณเองเลยอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะมีโอกาสนะที่คุณจะได้โชคได้ลาภมาบ้างกรุบกรุบกริบกริบนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะ คุณได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะไพ่ในตำแหน่งวินาศนะคะ อันนี้ชาวราศีพฤษภนะคะ บางคืนหรือว่าบางวันเนี่ยชาวราศีพฤษภอาจจำเป็นที่จะต้องเรียกว่าทำงานยันดึกกันเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าต้องแบบเอ้ยอยู่เฝ้าระวังอยู่โยงเฝ้าออฟฟิศนะคะ หรือว่าอยู่โยงเฝ้าสถานการณ์รอแชทลูกค้ารอลูกค้าต่างประเทศติดต่อกลับมาในเวลางาน คุณอาจจะมีชั่วโมงการทำงานที่ค่อนข้างยาวนานสักหน่อยนะคะ แล้วก็ระวังอุบัติเหตุเอาไว้ด้วย โดยเฉพาะบริเวณศีรษะแล้วก็เท้านะคะ อ่ะประมาณนี้นะคะ ชาวพฤษภในช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรใดๆ จะขอบคุณมาก ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย